สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ TNN ช่อง 16 แต่เรายังมีโซเชียลมีเดียทั้ง Facebook YouTube แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter ให้คุณผู้ชมติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันในหลากหลายประเด็นช่องทาง YouTube อย่าลืมกด Subscribe ที่คนหลังข่าว Channel จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทั้งประเด็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมการต่างประเทศและเคล็ดลับดีๆในการดูแลสุขภาพค่ะตลอดช่วงรายการของเราในวันนี้เนื้อหาสาระยังคงหลากหลายเช่นเคยนะคะเริ่มต้นจะพาไปย้อนรอยแก๊ง call center ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีที่มาอย่างไรและทุกวันนี้เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกลโกงหลากหลายทีเดียวค่ะนอกจากนี้ก็จะมีวิธีการป้องกันตนเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของแก๊ง call center มิจฉาชีพพวกนี้ด้วยทิ้งท้ายการคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองจะพาคุณผู้ชมมาติดตามความอบอุ่นใจที่ท่านเจ้าอาวาสวัดพุทธนิมิตรนำข้าวสารอาหารแห้งไปแจกให้กับประชาชนตามบ้านเรือนในพื้นที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เพื่อที่จะส่งมอบกำลังใจรวมถึงส่งมอบความสุขให้กับประชาชนเนื่องในวันครอบครัวพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ทำไมใครๆก็มี GHB All และ GHB Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ GHB All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการ เหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี GHB Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป GHB All และ Line GHB Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าว ซึ่งในวันนี้นะคะเรายังคงนำเสนอเทปพิเศษ เนื่องในวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ค่ะก่อติดกันสำหรับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในปี 2565 ที่สร้างความเสียหายจำนวนมากให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมมาย้อนรอยดูแก๊ง call center ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีที่มาอย่างไร และทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับแล้วค่ะว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกลโกงพี่น้องประชาชนหลากหลายทีเดียว เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเองก็ต้องระมัดระวังตัวกันเพิ่มขึ้นเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนะคะ รายละเอียดในเรื่องนี้เป็นอย่างไรจะไปติดตามด้วยกันกับพันตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
ต้องเรียนก่อนเลยนะครับแก๊ง call center ไม่ใช่เรื่องใหม่มีมาเป็น10 ปีแล้วนะครับหลักการเดียวกันคือว่าถ้าทำให้คนตกใจ นะครับวิธีการสมัยก่อนเนี่ยโทรศัพท์มาแล้วก็บอกว่า มีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือใช้บัตรเครดิตวงเงินหลายแสนหรือไม่ก็ได้รับ เงินคืนจากกรมสรรพากรแต่ให้เหยื่อเนี่ยไปที่หน้าตู้ ATM แล้วก็ใช้บัตร ATM ของเหยื่อ สอดเข้าไปแล้วก็กดตามที่แก๊ง call center บอกนั่นคือ10 กว่าปีก่อน แต่ปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันเข้ามาเกี่ยวข้อง กับพี่น้องประชาชน เรามี mobile banking โทรศัพท์มือถือสามารถทำธุรกรรมทางการเงินได้นอกจากนั้นเนี่ย สื่อสังคมออนไลน์ที่อยู่ในมือถือสามารถรับส่งข้อมูลนะครับโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวข้องเป็นไฟล์เสียงวิดีโอคอลเป็นไฟล์เอกสารเช่นโปรแกรม LINE เพราะฉะนั้นเนี่ย เทคโนโลยีเหล่านี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ใช้วิวัฒนาการมาปรับเปลี่ยนรูปแบบ นะครับโอเคโทรศัพท์มาเหมือนเดิมแต่ ก็จะมีการส่งเอกสารที่เสมือนจริงไม่ว่าจะเป็นหมายจับปลอม เอกสารตาครุฑนะครับที่อ้างว่าเหยื่อเนี่ยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องฟอกเงินเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดอะไรก็แล้วแต่นะครับนอกจากนั้นถึงขั้นวิดีโอคอลล่าสุดนี่มีใช้เทคโนโลยี deepfake นะครับคือ เอาภาพตำรวจนะครับใครก็ได้ในโลกนะครับแล้วก็มาใส่โปรแกรม แล้วตัวมิจฉาชีพเนี่ยขยับปากอะไรพูดอะไร ภาพในรูปจะขยับตาม นี่คือวิวัฒนาการทำให้เหยื่อเนี่ยหลงเชื่อเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าเห็นทั้งเอกสารเห็นทั้งตำรวจคุยกับเหยื่อแล้วก็ ยอมโอนเงินเพราะว่าเชื่อและส่วนใหญ่แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขามีวิธีคือต้องเผด็จศึกเหยื่อภายในการโทรศัพท์เพียงหนึ่งครั้ง เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าวางโทรศัพท์ไปแล้วนะครับสติมา ดังนั้นเขาจะทำให้เหยื่อตกใจแล้วก็พยายามแสดงความบริสุทธิ์ใจ ทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับซึ่งมุกส่วนใหญ่เนี่ย จะเริ่มต้นด้วยอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นได้ส่งพัสดุที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายหรือไปเปิดบัญชีม้านะครับบัญชีผิดกฎหมายให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทษแก๊งยาเสพติดแก๊งคนร้ายข้ามชาติอะไรต่างๆ พอเหยื่อตกใจแล้วก็จะลนลานแล้วก็จะบอกว่าแสดงความบริสุทธิ์ใจสิโอนเงินมาให้เจ้าที่ตรวจสอบนี่ก็จะเป็นมุกนี้ครับ อย่างแรกคือตกใจ นะครับไม่ว่าจะเป็นสุจริตชนหรือบางท่านที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายจริงๆอยู่ๆมีเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ไม่ใช่กฎหมายไม่ว่าจะเป็นตำรวจ DSI นะครับหรือปปง.แล้วแต่เขาจะอ้างโทรมาหาบอกว่าตัวเองมีส่วนเกี่ยวข้องใครก็ตกใจนะครับพอตกใจเสร็จเนี่ย เป็นปฏิกิริยาตอบโต้ของจิตตามจิตวิทยาของมนุษย์ก็คือแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนี่คือจิตวิทยา นะครับแล้วก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย การพูดคุยเนี่ยเขามีบทสนทนาเป็น dialogue นะครับต้องเรียนก่อนแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจริงๆเนี่ยหัวหน้าแก๊งจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เป็นชาวไต้หวัน นะครับแล้วก็พยายามหาเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่โทรศัพท์ ที่เป็นคนไทยกรณีที่หลอกลวงเหยื่อที่เป็นคนไทยจริงๆเขาหลอกลวงหลายประเทศนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับหลอกลวงแต่ในที่นี้ในเมื่อหลอกคนไทยก็ต้องใช้คนไทยเป็นเจ้าหน้าที่โทรศัพท์หาเหยื่อ นะครับก็จะมี dialogue มีบทสนทนาในการพูดคุยกับเหยื่อเพื่อให้สร้างความน่าเชื่อถือ นะครับการใช้โทรศัพท์ของเขาเนี่ย ไม่ได้ใช้ซิมการ์ดแบบที่เราใช้กันทั่วไปแต่เป็นการโทรศัพท์ผ่าน ระบบคอมพิวเตอร์นะครับเรียกว่า VoIP เพราะฉะนั้นเขาจะตั้งค่าโทรศัพท์เบอร์อะไรก็ได้จะให้ที่โชว์ที่มือถือเราเบอร์อะไรก็ได้เขาสามารถตั้งค่าได้ จากนั้นเนี่ย ก็จะใช้มุกประมาณที่เราทราบกันดีนะครับทำอะไรก็ได้เหยื่อตกใจโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายที่เป็นอาชญากรรมร้ายแรงอัตราโทษค่อนข้างสูง นะครับเหยื่อก็จะตกใจแล้วก็รีบทำตามที่เขาบอก นะครับวิธีการมันเป็นอย่างนั้น แล้วในตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมทราบเท่าที่คุยกับชุดจับกุมนะครับต้องเรียนก่อนว่า ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ย ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับโดยเฉพาะท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับสั่งการทุกหน่วยมีการข้ามประเทศไปจับขอความร่วมมืออย่างประเทศเพื่อนบ้าน นะตามที่เป็นข่าวอยู่ตลอด คำถามต่อมาคือว่า แล้วเขาคนไทยเหล่านี้ที่เป็นเจ้าที่ call center เนี่ยออกจากประเทศโดยวิธีอะไร ต้องเรียนว่าไม่ได้ผ่านขั้นตอนตามกฎหมายคือออกทางช่องทางธรรมชาติ นะครับแล้วก็ไปทำงาน ทำไมต้องเป็นประเทศเพื่อนบ้าน ตอนนี้มี สถานการณ์โควิด -19 เมื่อก่อนเราจะเห็นว่า มีการจับกุมคนร้ายลักษณะนี้ที่ต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไต้หวัน ฟิลิปปินส์นะครับหรือประเทศทางตะวันออกกลางนั่นคือเขาไปตั้งถิ่นฐานที่ประเทศไกลๆเพราะตอนนั้นเนี่ยการเดินทางการคมนาคมเป็นได้โดยสะดวกแต่ปัจจุบันเนี่ยพอมีโควิด -19 ก็จึงเดินทางลำบากก็ ย้ายถิ่นฐานมาอย่างประเทศ พรมแดนติดกับประเทศไทย อะไรอย่างเงี้ย ก็มีคำถามอีกว่าทำไมต้องเป็นประเทศกัมพูชา นะครับ ถ้าใครที่ทราบชายแดนเนี่ยก็จะทราบว่า เขาออกมันมีช่องทางธรรมชาติที่เขาออกง่ายกว่าประเทศอื่น บางประเทศต้องผ่านแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่นี้สามารถเข้าออกในทางพื้นดินได้อะไรเงี้ยนะครับ
จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าแก๊ง call center มีในหลากหลายรูปแบบ แล้วก็พยายามที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบกลโกงในการหลอกลวงประชาชน โดยใช้ช่องทางเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้เท่าทัน เราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้ พักกันสักครู่ก่อนดีกว่าค่ะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามนะคะว่าวิธีการป้องกันตนเองให้รอดปลอดภัยจากแก๊ง call center เราควรต้องทำอย่างไรบ้าง สักครู่เดียวค่ะ
เป็นเวลาเกือบ 2 ปีแล้วนะคะที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทได้มีการปรับปรุงหอผู้ป่วยพิเศษให้เป็นหอผู้ป่วยโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจและดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิดกว่า 900 ราย ในขณะที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดยังดำเนินต่อไปผู้ป่วยอื่นๆก็ยังคงรอคอยเข้ารับการรักษาโรงพยาบาลจำเป็นต้องสร้างหอผู้ป่วยโรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจจำนวน 30 เตียงในอีกพื้นที่หนึ่งเพื่อเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโควิดให้ทีมแพทย์พยาบาลสหวิชาชีพและผู้ป่วยปลอดภัยมากขึ้นโดยใช้อัตรากำลังบุคลากรทางการแพทย์ได้อย่างคุ้มค่าเหมาะสมและคืนพื้นที่หอผู้ป่วยพิเศษเพื่อเปิดโอกาสให้ดูแลผู้ป่วยที่ไม่ได้ติดเชื้อโควิดที่รอการรักษามานานกว่า 2 ปีช่วงที่มีการระบาดของโควิด โรงพยาบาลพระพุทธบาทขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคสมทบทุน สร้างหอผู้ป่วยโรคติดต่อทางเดินหายใจ พร้อมครุภัณฑ์ที่จำเป็น โดยสามารถบริจาคได้ที่บัญชีโรงพยาบาลพระพุทธบาท บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี 789-298-0793 บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี 989-9-80047-3
วิกฤตอาจทำให้คุณล้ม แต่ออมสินอยากให้คุณลุกขึ้นได้อีกครั้ง ด้วยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ ฝึกอบรมทักษะโดยผู้เชี่ยวชาญ พร้อมสินเชื่อให้คุณตั้งตัวได้ ธนาคารออมสินเคียงข้างคนไทยทุกคน สร้างโอกาสที่ยั่งยืนอย่างครบวงจร เพื่อความสุขที่ยั่งยืน ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ทำไมใครๆก็มี GHB All และ GHB Buddy คู่หูบริการดิจิทัลจากธอส.คู่หูรู้ใจที่ต้องมีติดมือถือ เพราะ GHB All เป็นแอปพลิเคชันที่รวมทุกบริการ เหมือนยกบริการธนาคารไว้ในมือคุณ แถมยังมี GHB Buddy เป็นเพื่อน คอยไลน์บอกทุกความเคลื่อนไหวด้านการเงิน แอป GHB All และ Line GHB Buddy บริการดิจิทัลดีๆ จากธอส.
หลังจากที่เราได้รู้จักและไปย้อนรอยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของแก๊ง call center ว่ามีที่มาอย่างไรแล้วเขาปรับเปลี่ยนรูปแบบในการหลอกลวงพี่น้องประชาชนอย่างไรแล้วบ้าง มาในช่วงนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะคะว่าถ้าเกิดเราต้องการป้องกันตนเองให้รอดปลอดภัยไม่ตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้ เราควรต้องมีวิธีการในการป้องกันตนเองแบบไหน ไปติดตามพร้อมๆกันกับพันตำรวจเอกสิริวัฒน์ดีพอรองผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ
อยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยติดตามข้อมูลข่าวสารโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมในโลกออนไลน์ในทางเทคโนโลยีว่าเขาใช้วิธีอะไรบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่เคยทราบว่าปัจจุบันเนี่ย แก๊งคอลเซ็นเตอร์อาละวาดด้วยวิธีอะไรอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ถ้าแบบเป็นเรื่องท้าทายนะครับถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยรู้เท่าทันเหมือนสมัยก่อนเนี่ย แก๊งตกทองใช่ไหมครับอยู่ๆมันมีคนมาสะกิดเราพี่ทำทองตกเดี๋ยวต้องแบ่งกันคนละครึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่มันเอาไปแล้ว มันเอาในที่นี้คือทุกคนรู้หมดแล้วเฮ้ยมุกนี้จบ วันหนึ่งเนี่ย call center อาจจะเป็นมุกโบราณก็ได้ แต่ณวันนี้เนี่ยมันเป็นมุกที่ยังใช้ได้ ประชาชนนะครับถ้าเรารู้เท่าทันผมเชื่อว่า ว่าจะหลอกด้วยวิธีอะไรทำให้เราตกใจยังไง เราก็จะรู้อ๋อฉันเพิ่งดูข่าว เนี่ยข่าวช่อง TNN เขาเพิ่งเตือนเมื่อวันก่อนเนี่ยเรื่องนี้นี่นะแล้วก็รีบวางโทรศัพท์เลย แต่ถ้าไม่รู้เนี่ยตกใจแน่นอนอยู่ๆจะมาเหมือนพูดง่ายเหมือนยัดข้อหาใส่กันว่าคุณไปทำความผิดรุนแรง เป็นใครก็ตกใจนะครับแล้วก็อย่างที่บอกจิตวิทยา พอตกใจก็พยายาม defend ตัวเองพยายามแสดงความสุขใจเขาให้ทำอะไรมาทำหมดโดยเฉพาะการโอนเงินครับ อันนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่อง call center อาจจะเป็นเรื่องการหลอกลวงใน scam อย่างอื่นในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น romance scam ที่เรารู้จักกันดีในชื่อภาษาไทยว่าหลอกรักออนไลน์อันนี้เป็นชาวผิวสี นะครับเป็นส่วนใหญ่จะเป็นพวกทางไนจีเรียนที่จะมาสร้างโปรไฟล์หลอกลวงให้เป็นฝรั่งหน้าตาดีๆมาหลอกจีบคนไทยแล้วก็ใช้มุกเพื่อที่จะดูดเงินออกจากเหยื่อนะครับอีกอันหนึ่งคือ hybrid scam หรือหลอกรักชวนลงทุน อันนี้เป็นชาวจีนแผ่นดินใหญ่เป็นคนคิดค้นก็เริ่มจากความรักเหมือนกันก็คือพูดคุยให้เหยื่อเนี่ยเกิดความรักจากนั้นเนี่ยก็ชวนลงทุนส่งแอปพลิเคชันส่งลิงก์ไปให้เล่น ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่อง เทรดค่าเงินนะครับโดยเฉพาะสกุลเงินดิจิตอลหรือ คริปโตเคอเรนซีอะไรต่างๆนะครับพอได้เงินแล้วเอาเงินออกจากระบบไม่ได้ ต้องเสียเงินสดจริงๆมาให้เขาก่อน แล้วถึงจะเอาเงินสดออกได้ ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะปอท.นะครับยังมีบช.สอท.หรือกองบัญชาการตำรวจ สืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนี่ก็เป็นหน่วยที่ดูแลพี่น้องประชาชนในเรื่องเกี่ยวข้องอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเหมือนกันอย่างไรก็ดีนะครับตอนนี้เนื่องจากเทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวไปไกลเรามีการ รับแจ้งความผ่าน เว็บไซต์นะครับคือการแจ้งความออนไลน์นั่นเองก็สามารถกระทำได้นะครับโดยมีสายด่วน1441นะครับของบช.สอท.ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเกิดจากการจากดำริของท่านผู้การแห่งชาติในการอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนเนื่องจากตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยมีสมาร์ทโฟนมี สื่อสังคมออนไลน์เพราะฉะนั้นเนี่ยทางสำนักงานแห่งชาตินะครับก็พยายามอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชนในการแจ้งความครับ มันเป็นเรื่องที่ท้าทายนะแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะมันเป็นอาชญากรรมเทคโนโลยี เมื่อก่อนเนี่ยนะครับโอกาสที่เราจะถูกประทุษร้ายเนี่ยนะครับเราต้องไปเดินในที่เปลี่ยวเราต้องลืมล็อกประตูบ้านหรือเราขับรถไปแล้วเราไม่ล็อกรถแต่ปัจจุบันเนี่ย โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันอยู่ในมือของประชาชน นะครับโอกาสที่จะถูกประทุษร้ายโอกาสที่จะถูกหลอกลวง โอกาสที่จะตกเป็นเหยื่อของอาชญากรรมในโลกออนไลน์เนี่ยมันอยู่ในมือเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นการถูกแฮ็ก ไม่ว่าจะเป็นการถูกหลอกลวงในเรื่องต่างๆหลอกลวงในโลกออนไลน์มีเยอะมากหรือแม้กระทั่ง ข่าวปลอมที่ส่งกันมาเราตกเป็นเหยื่อได้ตลอดครับเราถูกแฮ็กได้เราถูกตกเป็นเหยื่อของการฉ้อโกงได้ เราถูกเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการเผยแพร่ข่าวปลอมเพราะฉะนั้นเนี่ย โอกาสมันมากขึ้นจะทำไงให้โอกาสเนี่ยมันน้อยลงไปหรือเท่ากับศูนย์ ส่วนหนึ่งก็คือพี่น้องประชาชนต้องรู้เท่าทัน ในเรื่องการป้องกันตัวเองซึ่งหลายๆหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ก็พยายามที่จะแจ้งเตือนภัยนะครับที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องติดตามข่าวเรื่องนี้แต่ในส่วนของการปราบปรามยืนยันอีกครั้งนะครับว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาติและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในภายใต้สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระทำอย่างเข้มข้นอยู่แล้วครับ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์ หนุ่มสาวชาวบ้าน
วันสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นวันปีใหม่ของคนไทยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นวันครอบครัว ผมคิดว่าในรอบปีที่ผ่านมานั้น พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับ แล้วก็ทุกครอบครัว ได้มีความร่วมมือร่วมใจกันเป็นพลังของประเทศ ทำให้เราสามารถ ฝ่าฟันวิกฤตในเรื่องโควิด และเศรษฐกิจมาได้ในระดับหนึ่ง แต่เราก็มีภาระหน้าที่ร่วมกันนะฮะว่าจะต้องผ่านพ้นวิกฤตให้จบสิ้นเลย ฉะนั้นเนี่ย พลังของประเทศ มีความสำคัญก็คือความรักความสามัคคี พลังของประเทศก็คือพลังของครอบครัว ฉะนั้นเนื่องในโอกาส วันสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็นวันครอบครัว ผมอยากให้ทุกท่านนะครับได้ ใช้ชีวิตในวันครอบครัวในวันสงกรานต์ กันด้วยความสุขนะครับทำบุญตักบาตร มีกิจกรรมต่างๆที่เป็นกุศลร่วมกัน เพื่อให้ทุกท่านได้สร้างพลังแห่งความสุข แล้วก็กลายเป็นพลังของครอบครัว แล้วก็กลายเป็นพลังของประเทศ เพื่อให้ประเทศชาติของเราผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยพลังของคนไทย แล้วก็ในโอกาสวันสงกรานต์นั้นนะครับ ก็ทุกท่านก็ต้องเดินทางกลับภูมิลำเนา ในแต่ละปีเนี่ยเราก็จะมีข่าวคราวเรื่องอุบัติเหตุ การสูญเสียต่างๆมากมายนะครับ ผมก็อยากให้ทุกท่านนะครับ ได้ ตั้งมั่นนะครับด้วยความไม่ประมาทเพราะหลวงพ่อคูณท่านบอกไว้นะครับว่าไม่ประมาทและจะปลอดภัยฉะนั้นเมื่อวันสงกรานต์ทุกท่านจะต้องเดินทางกลับภูมิลำเนาอยากให้มีการเตรียมความพร้อมนะครับ แม้แต่ในเรื่องของแผนการเดินทางการจะออกจากบ้านเมื่อไหร่การตรวจสภาพรถยนต์ แม้แต่ตนเองก็ต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ขับรถด้วยเส้นทางที่มีการวางแผน แล้วก็ไม่ประมาทเพื่อให้เราเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา ด้วยความปลอดภัยทั้งขาไป และขากลับนะครับเพื่อมีความสุขในวันครอบครัวของคนไทยผมวันนี้นะครับได้เดินทางมานะครับเป็นประธานในพิธีสรงน้ำพระ หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่วัดห้วยมงคล ก็เลยอยากถือโอกาสนี้นะครับกราบอาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจาก หลวงพ่อทวดที่เป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องประชาชนชาวไทย ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกครอบครัวทุกท่านของประเทศชาติของเรา มีแต่ความสุขความเจริญมีแต่พลังของประเทศในการที่จะร่วมมือกันฝ่าฟันวิกฤตต่างๆในโอกาสวันสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ชาวบ้านบานจิตใจจริง